สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่ในรายการ อาร์ โอ ซี ที วี วันนี้อยู่กับผมริวคุง กับสมาชิกคนหนึ่งก็คือคุณซิริ
ซิลิกมอนกูแนะนำเอง มึงไม่ต้องยุ่ง
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Attack on Titan Tribute Game ซึ่งเป็นเกมที่โด่งดังมากในช่วงนี้ ซึ่งเป็นเกมที่คนจีนทำ
โด่งดังเหรอ
ถึงแม้จะไม่มีค่อยมีคนเล่นกัน
โด่งดังเหรอ
แต่ว่าก็ยังถือว่าดังอยู่ในระดับหนึ่งก็คืออยู่ในระดับปานกลางนั่นเอง คุณกล้วยฮะ ผมจะแนะนำให้คุณไปฆ่าวิปริต
ครับ โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่หรอกคุณเล่น
ควยเลยนะ
มันคงฆ่าวิปริตไม่ได้หรอก เอิมคุณกล้วยครับ ผมอยากรู้เรื่องหนึ่ง ตอนที่คุณโดนไททันจับ ทำไมคุณไม่
ความบันเทิงสไตล์อินดี้
เออ
เด็กเซิร์ช Channel
คุณเงินกล้วย
ความบันเทิงสไตล์อินดี้
รีบๆเอิม What the fuck อะไรของมึงเนี่ย เออ รีบๆเดินมาเถอะกูจะได้พากสักที เอ้ยว้าสิเป็นยาอาบาลีบาลา
เดี๋ยวกูเปิดให้ฟังไอ้น้อง
เอาไททันนะไททัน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  เอาเพลงไททัน
คงจะไม่ได้เนาะ
ทำไมอ่ะน้องกอกล้วยเราไม่ยอมเล่นให้เสร็จสักทีน้องกอกล้วยไม่ทำอะไรเลย น้องกอกล้วยกาก น้องกอกล้วยไม่ทำเหี้ยอะไรเลย น้องกอกล้วยกากมาก
กูถามสักหนึ่งคำถามหนักกว่าพ่อมั้ย
หนักมากค่ะ คนดูเขาอยากรู้กันมึงทำเหี้ยอะไรกัน
เอ่อกูกำลังหาเพลงเปิดให้มึงอยู่
ช่างหัวมั่งครับ มึงเล่นๆไปเถอะ
เออ
มันจะครบห้าพันเกะห้าพัน
อุ้ยเจอเจอเพลงไททันพอดี
เออ ดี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 
ไม่เอาหรอกไม่
ไอสัตว์ อธิบาย เอาเล่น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 ตอนนี้ปิงคุณเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบห้าครับเจ็ดสิบสี่ครับเจ็ดสิบสามแล้วครับเจ็ดสิบสองแล้วครับเจ็ดสิบสี่ต่อครับ
เจ็ดสิบห้ากูแปดสิบสอง กูแปด กูแปดสิบแล้วเนี่ย กดชิป
เออ
ลงโดดลงไปเลย กดชิปโดดลงไปเลย เยสิเป็นยา มีไททันอยู่ตัวหนึ่งครับ ไม่ไม่ตัวหนึ่งก็สองตัวเลย เอื้อคุณกรวยโดนรับประทาน น่าโดนจริงๆด้วย โดนจริงๆด้วยฮะโดนรับประทานเนี่ย
ไอ้ฟักตั้งหลายตัว ทั้งเด็กสองตัว ผู้ใหญ่อีกสองตัว ทุยผู้ใหญ่พ่อ
กับผู้ใหญ่จริงๆนั่นแหละ
มึงฆ่าตัวตายไม่ เอาเรื่องไหวล่ะ
ฟัสอะ What the fuck อะไรของมึงเนี่ย
ซอบโลน อยู่ เร็วเอาตัวยิงปืนดิเล่นตัวยิงปืน
ก็ได้วะ ผมจะลองเล่นดูนะฮะตัวยิงปืนของผม <coughs> งั้นเราขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อน เพราะไม่งั้นมันจะแหลกไปกว่านี้ นะฮะ
บายบายค่ะ บายบายค่ะ
ลาก่อยนะฮะ